โก้วศิน เผย ขอให้รายการร้องเพลงออกอากาศ หลังหมดสัญญา แต่รายการเอามาออกก่อน กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงข้ามวันกันเลยทีเดียว หลังทางต้นสังกัดช่อง 7 HD ได้ออกมาประกาศยุติสัญญาของนักแสดงหนุ่มโก้วศิน อัศวนราช ผ่านสื่อโซเชียล พร้อมข้อความว่าวันที่ 14 ตุลาคม 2565 การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณวศิน อัศวนราชสถานี ขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน อัศวนราช โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งจากกรณีดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตต่างคาดเดาถึงต้นสายปลายเหตุต่างๆ นานา ว่ามาจากการที่หนุ่มโก้วศินไปปรากฏตัวในรายการดังอย่างร้องข้ามกำแพง ที่ออนแอร์ในคืนวันที่ 13 ตุลาคม หรือไม่ โดยล่าสุดวันนี้ 19 ตุลาคม 2565 โก้เผยว่าตนทำหน้าที่ในฐานะนักแสดง ภายใต้ชายคาช่องดังมานาน 8 ปี เซ็นสัญญา 2 ครั้ง ข่าวลือที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปนั้น ไม่เป็นความจริง ยอมรับที่ผ่านมา ไม่เคยรู้สึกอึดอัดกับการทำงาน เพราะประสบการณ์ในการทำงานในวงการ การเล่นละครเรื่องแรกในชีวิต ก็มาจากการเป็นนักแสดงช่องดังกล่าว โดยก็ยังเล่าย้อนไปถึงก่อนเกิดเหตุการณ์ ที่ทำเอาหลายคนรวมถึงตัวเองตกใจไม่น้อยว่า หลังจากหมดสัญญาในเดือนหน้านี้ ตั้งใจจะเดินทางไปหาประสบการณ์ด้วยตัวเองในด้านอื่นๆ ซึ่งผู้ใหญ่ของช่องก็เข้าใจถึงการตัดสินใจ กระทั่งมีรายการร้องเพลง ติดต่อมาเจ้าตัวจึงตัดสินใจรับ แต่มีการตกลงกันไว้แล้ว ให้ออกอากาศหลังสิ้นสุดสัญญาในเดือนหน้า แต่รายการกลับนำเทปมาออกอากาศก่อนกำหนด จึงกลายเป็นประเด็นขึ้น ก่อนผู้จัดการหนุ่มโก้ จะมีการติดต่อพูดคุยกับทีมงานรายการร้องเพลงอีกครั้ง ซึ่งอีกฝ่ายได้อธิบายถึงความผิดพลาดของ ยายการกับทางหนุ่มโก้แล้ว ไม่ได้ติดใจอะไรกันแล้ว เรื่องนี้ไม่โทษใคร เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้แฟนคลับหนุ่มโก้เสียใจร้องไห้ รวมถึงโก้เองที่น้ำตาตกในเพราะมีหลายอารมณ์เกิดขึ้น เมื่อตอนเห็นจดหมายยุติสัญญา แต่ก็เข้าใจทางช่องที่ต้องปฏิบัติตามสัญญา และหลังจากนี้ยังไม่ได้วางแผนเป็นนักแสดงของค่ายไหน ยังอยากหาประสบการณ์ด้วยตัวเองไปก่อน ส่วนโอกาสที่จะกลับไปร่วมงานกับอดีตต้นสังกัด ส่วนตัวหากมีโอกาสก็ยินดีร่วม เพราะหลังจากที่เข้าไปคุยกันแล้ว ไม่ได้มีอะไรรุนแรงเท่าที่คนภายนอกมอง